นะฮะอันนี้เป็นดีเลยนะครับ อันนี้เราจะใช้หนึ่งหนึ่งร้อยลิตร เราจะใช้กากน้ำตาลสองลิตร
สองลิตร
นะฮะเอาสองลิตรเทเข้าไปก่อนลูกอ่ะเทเลย เทใส่นี่เลย
ดูพันซีซีนะลูก
นี่พันซีซีใส่เข้าไปเลย
โอเคค่ะตะแคงมาหนูนั่งเออนั่นหนูไม่ต้องยกตูดหนูตะแคงอย่างเดียวเลยลูก
ยากนิดหนึ่ง
เดี๋ยวกวนน้ำใส่นี่ก่อน
อันนี้นะคือคือถังนี้มันเราเติมน้ำไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะกวนข้างนอกก็ได้นะครับ
กวนน้ำตาลให้ละลาย
กวนน้ำตาลให้ละลายนะครับ อันนี้ผมใส่สองลิตร
ลงมาลงมาลูกลงมาลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้น YouTube
ลงมาลงมา
ในไลน์กลุ่มให้
ลงมาลงมา
เราจะกวนน้ำตาลไว้ข้างนอกก่อนก็ได้
พันซีซีครับ
เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อย
เดี๋ยวอีกหน่อยลูกอีกหน่อยอีกหน่อยโอเคอ่ะหนูเทลงไปนี่ลูกเทลงไปไม่พาอยู่ไหนอ่ะ ไม่พาอยู่ตรงนั้น
เอาอุปกรณ์นิดหนึ่งไม่พายอยู่ตรงนั้นครับ
อันสั้นมาค่ะ
เออเอาอันสั้นมา
แล้วเดี๋ยวหนูกรอกอีกอันหนึ่งเท่านี้
เทใส่นี่
อ่ะ
เอาเทลูกเทเทใส่นี่เทเลยมาเลย
เอาน้ำลงไปแกว่ง
อ่ะประธานกวนเองเลย อยากได้รูปอะสิอย่าอย่าดูใจ
เลย
มือขวาจับด้ามมือซ้ายจับตรงกลาง
กวนกวนในนี้ด้วย
พายเรือไปพายเรือ
ถามไว้
จริงๆเราก็ต้องมี
เจ็ดร้อยแปดร้อย
เอ่อ
แปดร้อยเก้าร้อย
น้ำตาลนะครับประมาณสองลิตร
เอ๊ะบันทึกไว้
อ่ะเทลงนี่เลยลูกเทลงนี่เลย
นู่นครับบันทึกอยู่ข้างหลัง
เออครับ
ไหนคนบันทึกอยู่ไหนวะถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์
ไอ้ข้างหลังหยิบ
EM EM
EM เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเทในถังเลยก็ได้
เทในถังเลย
EM เทในถัง อันนี้เราเรา
อันนี้มันเล็กไป
ไม่เรากวนเรากวนน้ำตาลให้มันละลาย
เอายังอ่ะ
ถ้าในถังมันปริมาณมันใหญ่มันละลายช้า
คืออันเนี้ยมันจะเป็นจากน้ำตาลเนี่ยมันข้อเสียคือมันเข้มข้นมันจะเหนียว
ใช่มันเหนียว
นะเพราะฉะนั้นเราใช้ถังเล็กแล้วก็กวนจะเร็วกว่า
ถ้าถ้าถังเล็กนี่มันอิ่มตัวเร็วอะ
ไม่ให้มันจะเหนียว
เฮ้ยมันมันอิ่มตัวเร็วแล้วมันมันไม่ค่อยละลาย ถ้าอยู่ในปริมาณน้ำเยอะมันจะละลายได้
คุณจะบอกเอาน้ำมา
แต่ว่าเราจะมองไม่เห็น
เอาน้ำนั้นมาใส่นี่หน่อยใส่เหยือกเนี้ยใส่เหยือกนี้
เนี่ยมันจะกรอบตาม
หรือเขย่าในถังเลยก็ได้ เขย่าในนั้นเลยก็ได้
แล้วถ้ามือลงไปล้วง
เอาสาว
มือมือไม่ควรครับ
แต่ว่าไม่ควรจะเอามือไปเพราะในมือมันเชื้อ
อ๋อ
เชื้อโรคอยู่
ไม่ควรเอามือนะครับ
ใช่ฮะ
หาไม้สะอาด หาไม้พราย
โอ้ยใจ
หรือ
ใช้
เลย
บางคนก็เอาท่อ
ไม้พายขูด
PVC ก็ได้ ท่อ PVC ล้างสะอาด
มันก็มาติดแบบนั้นแล้วมือลงไปล้วงแล้วทำท่า
อ๋อไม่ เราจะเอาเชื้อไปด้วยฮะ
พอแล้ว
เชื้อโรคไปด้วยฮะ
เอาขอจุลินทรีย์
เชื้อแบคทีเรียเข้าไป
ใช่ครับ
เรียนของเรา
เอาเร็วเร็วถ่ายรูปหน่อยจะจะเทแล้ว
อันนี้ที่เหลือใส่นิ้วป้ายปากเลยลูก
ฆ่าจุลินทรีย์ก่อน
อันนั้นไปยุ่ง อันนี้น้ำของบ้านนี้เหรอ
คือพวกนี้มันต้องเลี้ยงเขาดี
น้ำบ้านนี้เหรอ
ถ่ายไว้
เอาขอขอ EM มาสองขวดค่ะ หันหน้ามา
นี่นะครับ
EM มาสองแกลลอนครับ
อันนี้ เอาหนูหนูหนูจับถือ
หันไปทางนู้นแดดไอ้แสง
นี่นะ EM EM พอเรากวนเสร็จข้างนอกแล้ว เราก็เทกลับขึ้นมา
ที่ไม่ใช่อันนี้น้ำตาล
อันนี้กากน้ำตาลนะฮะเราเทลงไปนี่คือกากน้ำตาลนะครับสองกิโลนะฮะสองกิโลนะครับกากน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลกากน้ำตาลครับ
เอาเอาไม้พายยาวมา
ต้องเรียนว่าถังเนี้ยเราใช้
โดนหน้า
ถัง 100 ลิตรนะครับ 100 ลิตรเพราะฉะนั้นใช้กากน้ำตาล 2 กิโล EM 2 2 ลิตรนะฮะ EM 2 ลิตรนะครับเทลงไปเลยนะฮะ2ลิตรนะครับอ่าเห็นไหมฮะ 2 ลิตรนะครับ
นี่นี่กล้องอยู่ด้านนี้
2 ลิตรนะฮะ
กล้องอยู่ด้านนี้
กล้องอยู่ข้างหลังโน่น
มันไม่เอาอะ
เพนเพนหันหันมามองกล้องหน่อย
เพนเพนเพนบัง เพนเอียงตัวมาข้างนี้
อย่าบังดิอย่าบังดิเพน
หันหน้ามา
นู่นนู่นเขาจะถ่ายนู่น
หันหน้าหันหน้า
อ่
เออ
อ่า
า
หันหน้ามาพี่เพ
สองลิตรนะครับ
นี่สองลิตร
น
สองลิตรนะฮะสองลิตรนะครับ
ขอไม้พายยาวด้วย
กระป๋องละลิตรนะฮะกระป๋องละลิตรนะครับ
อันนี้น้ำน้ำบ้านนี้เหรอ
มามามานี่นี่คนหนูเอ้ยนี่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 สาว
หนึ่งต่อห้าสิบ
เดี๋ยว
ไปเทหน่อย
หาเอกสารเป็นแผนพับจาก
เทหน่อย เออดูดูกล้องเลย
เอาเออจะเอา
ให้แล้วกัน
สองลิตรนะครับ
จะเอา
เทหมดเทหมด
กากน้ำตาล 2 กิโล
โทรศัพท์หย่อนเข้าไปด้วยนะ
EM 2 ลิตรนะครับ น้ำนะฮะน้ำ100 ลิตรนะครับ น้ำ100 ลิตรนะครับ คราวนี้เวลาทาลงไปเอยเทลงไปแล้วเนี่ย เรายกถังเขย่าไม่ได้ ต้องใช้อะไรครับพายนะฮะ คืออันนี้พายไม่ต้องจ้ำนะครับ ค่อยๆพายนะฮะ
พายทางเดียวเลยค่ะ
เดี๋ยว EM เวียนหัวนะครับ
โทษทีโทษที
อะลูกเอา
ขอล้างนิดนึง
อะไอ้หนุ่มไปไหนแล้วลูก ต่อลูกต่อ
ล้างนิดนึง
อีกนิดหน่อยช่างมัน
จนมันละลายนะครับ ถ้าให้ได้นะ ให้กากน้ำตาลมันละลายออกหมดได้ยิ่งดี เพราะว่ามันมันน้ำตาลอันนี้มันอาจจะข้นเข้มข้นเยอะ
หนูทำเหมือนเดิมลูก
แต่ถ้าเราทำน้อยๆอย่างที่อาจารย์
เหมือนเดิมพัน
พันซีซีเหมือนเดิม
เอกบอกว่า
ได้ครับ
ถ้าเราใช้น้ำตาลทรายแดงอะนะ เราก็ละลายมันจะเร็วกว่า ละลายกว่า
เชิญค่ะ ไข่แดงมันสูตรอีกสูตรหนึ่ง
ครับผม
แต่น้ำตาลทรายแดงมันความหวานมันน้อยกว่า
ด้านอีกด้านหนึ่ง
ทิ้งไว้เป็นปี
น้อยกว่าต้องใส่เยอะกว่าไหม
ดูไอ้ลูกเห็นไหมเลข
น้อยกว่าได้
เท่ากันนะ
ปริมาณเท่ากัน
จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยเราหาไม้พายไม้เล็กๆนะ
เนี่ย
คนไม้พายไม้เล็ก
จริงๆเนี่ยต้องหาท่อ PVC นิ้วหนึ่ง
มันจะลื่น
ท่อ PVC ได้
เห็นไหม
เอ้ยเรามีถุงพลาสติกไหมเนี่ย
มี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 เขาเขาเขาเตรียมไว้แล้ว อันนี้คืออันนี้ก็จะล้างไว้
เอออะได้ไหมเอาอีกหน่อย
เข้มเข้ม
นิดหน่อยนิดหน่อย
มีชอล่ะใส่มากเกินก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ ถ้ามันมีที่นี่มีมีช้อนอีกหน่อยไหม
ช้อนยาวยาวไหมช้อนยาวมีไหมฮะ
ขอขอช้อนยาว
อ่าอยู่ข้างหลังนี่ให้อยู่ข้างหลังนี่
ทัพพีก็ได้
พี่ก็ได้
น้ำให้สะอาดนะที่เขาล้างอยู่ข้างหลังนะ
ขอขอหนึ่ง
ยาวมาได้แล้ว
เอออย่างนี้ก็ได้
ลงกาแฟ
อันนี้ทำไมใช้ช้อนไม่ใช้มือนะฮะ เพราะว่ามือเราเนี่ยเราไม่รู้ว่ามือเรามันมีแบคทีเรียเชื้อโรคอะไรอยู่บ้างนะครับเพราะถ้าลงไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปฆ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ที่สะอาดนะครับ ก็จะใช้พวกช้อนแทนมือเรานะครับ
หอมไหมครับกากน้ำตาลหอมนะ
หอม
จริงๆเนี่ยน้ำเอ่อตัวกากน้ำตาลเนี่ยมันจะมีบางบางที่มัน
หอม หอมค่ะน้ำตาล
มันจะเข้มข้น
หอมแบบกลิ่นเดียวกันกับน้ำตาลทรายแดง
โอเคครับ
แต่วันนี้มันผ่านกระบวนการมาแล้วก็จะเราใช้กับพวกสิ่งมีชีวิตเนี่ย
เอาน้ำถังนู้นมาขอกระบวย
นี่ตักเลย ตัวนี้แหละของมันเนี่ย
คะ ตักมาหน่อย
ยังครับวนไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆสองร้อยครั้งครับ นับไปเลยครับสองร้อย
พื้นป่ะถึงพื้นป่ะ
นับไปเลยครับสองร้อยรอบ
นะ PM สองลิตรกากน้ำตาลสองลิตร น้ำหนึ่งร้อยใช่ปะ
ปลายทายมันมีไอ้
หนึ่งต่อห้าสิบ
แต่ปกติผมใช้นะ
ไม่จะที่เทลงไปในนั้นไง
เทตอนละลายแล้ว
เทลงไปในนั้น
มันอาจจะมีติด
ให้เทตอนละลายแล้ว
ใช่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 
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวล้างน้ำเอาน้ำเดี๋ยวล้างน้ำลูกล้าง
เนี่ย
อันนี้ของบริษัท
ไปเอาถังนู้นไปเอาถังนู้น
เอ่อไปซื้อแบบเป็นถังมาเลยก็เลยเดี๋ยวแต่ถ้าเป็นอีกบริษัทหนึ่งเขาจะ
น้ำใส่
เขาเขาจะไม่เหนียวขนาดนี้
ถังนู้นเอาถัง
ร้อยลิตรโอ้ถังนี้ไม่ได้พี่กบอันนี้กี่บาทนะพี่กบ
นะครับ
ถังนี้กี่บาทนะ
ถังนี้ผมซื้อมา 320 บาท
ร้อยยี่สิบ
ใครซื้อได้ถูกกว่านี้ก็ไปหา เพราะว่าไปหามาแล้วมันไม่ได้
เอาเอาช้อนมา
ขอช้อนอีกอันหนึ่งครับ
ช้อนในตู้มาใหม่
ขอช้อนอีกหน่อยตะหลิวก็ได้
สามร้อยกว่าบาทในความฝานะ
ยังเหรอ
ไม่
ใช่ครับ
คุณเบน
หรือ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 
หกใบหกใบเอากระจายงานกันหกใบ
คำนวณเอาเอง
ให้เพื่อนมาเรียนรู้
ไม่ไม่บางคนเขาจะใช้
อยากทำไหมอยากทำไหมอยากทำเป็น
อันนี้คนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เอ่อเดี๋ยววิบอกวิธีบีบให้เดี๋ยวไม่จะจะจะให้ดู
อ้าว
เอาเอา
ละลายน้ำตาลอยู่นะครับ
ใส่มาตัก
ที่ถังเขียวครับ
มันเข้ากันหรือยัง
อ่า
เอาแก้วน้ำขอแก้วน้ำ
ขอแก้น้ำใสๆสักใบหนึ่ง
มีป่ะในนี้
แก้วน้ำธรรมดา
นี่ข้างบนนี่ครับ
ล้างล้างล้างให้สะอาดหน่อยครับ เพราะว่าเขาจะตักต้องล้างให้สะอาดนะ
ใช้ได้ผ่านหลักสูตรเข้มข้นมาแล้ว
พี่งบพี่พี่ก่อนได้แล้วต่อไปผมไม่สอนแล้วนะต้องให้พี่งบสอนแล้วนะต่อไป
ช่วยงานที่งานผมที่สวนก็เยอะอยู่ งานที่สวน
นี่ครับ
เดี๋ยวเอาถังนั้นตักนี้ค่ะตักดูนี่ใช่ไหม
เอ่อตักตักทั้งทั้งส่วนเลยครับเนี่ยพี่นั่นแหละเนี่ยคนขนเนี่ย
เอาเลยครับ
โชว์ขึ้นมาให้ดูหน่อยว่ามันน้ำ
ยกขึ้นมาว่ามันมี
ส่อง
ตะกอนไหม
ดูดิมันมีตะกอนไหม
มองไม่เห็นค่ะ
โอเคดำแล้วก็
ไม่มีคราบโอเคฮะ เป็นเนื้อเดียวกันละได้แล้วครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่ดูก็นับได้ฮะสองร้อยสองร้อยรอบ
ถ้าเกินก็ไม่เป็นไรนะ
เกินไม่เป็นไรนะสองร้อยรอบ
แต่อย่าขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้
เพราะอากาศละลายไม่หมด
มาสองร้อยรอบ
เอามาถังนี้ต่อนะ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณเป็นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมสอนวิธีการให้ดูก่อนนะ
บอกเลยลูกสอง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวนะ
อะลูกมา
อันนี้นะครับถังที่สองนี่เราก็เท
อะดูนะดูนะดูนะน้องๆดูนะลูก
อันนี้อันนี้ถังที่สองนะ
อย่าบังกล้องวิดีโอ
น้ำตาลนะ
วิดีโอถ่ายทำอยู่ข้างหลัง
กากน้ำตาลนะครับ
อ่า
ครับ เอา EM มาเติม
มีหลายช่องมีหลายช่อง
สองลิตร
เออโทษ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 ครับโทษครับ
มีอาหาร
ช่วยกันเติมนะครับ
เปิดเลย เปิดเลย
ช่วยกันครับช่วยกัน
เปิดเปิดเปิด
เอาเลยใครจะเท
เอาเลยครับ เปิดลองดูนะเปิดดูนะเปิดแล้วเทเลย
เทลงแล้ว
เอาถังมาใส่กา
เทเลยนะคะ
เทเลยครับสองอันสองอันนะครับพี่งบพี่งบพี่งบปิดที่ก่อนนะพี่เดี๋ยวมันอากาศ
เอาถังเรื่องไงถุงเขาอะถุงถุงด
ใช่
ถุงพลาสติกถุงด
ฝาอยู่นั่นไหมฝาดำอะ
ำเอาดิเดี๋ยวปิดถุงก่อนนะ
ตอนนี้กำลังเท EM นะของดอนเมืองวิลล่า
ำถังมาให้ทางนู้นหน่อยลูกเอา
ถังละ 80 บาท สองถัง
ถังเนี่ยถังเขียวเนี่ยถังเขียว
นี่นี่เจ้าของ EM ครับ
คราวนี้เดี๋ยวดูเทคนิคการปิดถังนะครับ มันมีเทคนิคอยู่นะฮะการปิดถัง
ถ้าไม่เรียนเทคถ้าไม่เรียนเทคนิคไม่รู้จะปิดได้ป่ะ
ไม่ได้พี่อาชีวะก็ไม่ได้
ฝาอยู่ไหนหรอ
ไม่ไม่มีฝาไง
รู้แล้ว
เอาฝาหนึ่งไปไหนอะ
ไม่ไม่ไม่เขาเขาคุมเลยเอาฝานั้นลง
เฮ้ย
มันจะง่ายกว่าเชื่อคือคือปิดฝานะครับ มันมีอีกสองกรณี บางคนเขาปิดฝาเลย ก็ได้เหมือนกัน แต่บางคนก็ใส่อย่างนี้เลยครับ มันง่ายกว่านะครับ เสร็จแล้วจริง ๆ เนี่ยตัวเนี้ยเราควรเราควรจะหาไอ้ที่หนังยางหนังยางรัดอะมันจะตึง
ได้ได้ได้
เวลาเวลามันเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อากาศขึ้นมา
เข้า YouTube ฮะ
มันจะรอดออกมาตรงนี้ แต่อันนี้มันก็จะก็ได้เหมือนกัน แต่ควรที่จะเอาเป็นหนังยาง
ยางให้มันยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้
ไอ้ที่เกาะมอเตอร์
ไอ้ยาง
มอเตอร์ไซค์อะ
ยางที่เออของมอไซค์
ใช่ครับใช่ครับต้องการอย่างนั้นแหละ
คลิปคลิปวิดีโอไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวอัพขึ้น YouTube ให้
ครับแล้วก็
ไม่เกิน
อันนี้ครับ
ห้าโมง
จริงๆเราจะอันนี้มันพอดีได้ก็
ช่องนี้รวดเร็ว
ปิดไปเลยนะครับ นี่ครับ
มันไม่ได้ต้องการ
ไม่ได้ก็ต้องต้องต้องฉีกครับต้องฉีก
ไม่ฉีกไม่
ไม่ฉีกไม่ต้องฉีกค่ะดึงออก
ได้
ออกค่ะได้ได้ออกได้ค่ะ
อย่างนี้เลยครับเสร็จแล้วก็
อ่ารู้ไหมฮะทำไมต้องคุมพลาสติก
ไม่ให้อากาศเข้า
อ่าใช่ครับ
ถามเลยครับ
อย่างที่บอกนะฮะว่าเราทิ้งอาหารอากาศให้เขาเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นคืบเดียวนะครับคราวเนี้ยถ้าเราไม่รัดเนี่ยนะครับไอ้ฝาเกลียวเนี่ยมันอากาศมันเข้าออกได้
อากาศ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวร้ายมันอาจจะเข้าไปได้ เราต้องจำกัดอากาศในพื้นที่ที่เราทำเนี่ยให้น้อยสุดเพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้พลาสติกดำเนี่ยนะฮะคลุมและรัดให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้มีการไหลเทของอากาศเลยนะครับทำแบบนี้เพราะเราต้องจำกัดนะฮะพื้นที่ของไอจุลินทรีย์ตัวเลวไม่ให้เข้าไปนะครับ
ถึงถึงบอกว่าถ้ารัดได้ก็ควรที่จะเป็นหนังยางที่มันยืดหยุ่นได้ เพราะว่าตัวนี้ถ้ามันดันลงมาอากาศมันจะได้ออก
ข้างในเนี่ยอากาศมันจะค่อยๆ
มันแรง
ขยายตัวแรงมากนะฮะ
มากนะครับ แรงมาก
หน้าแหกนะครับ แว่นแตกได้นะฮะเนี่ยฮะแว่นแตกมาแล้วนะครับ
โดนมาแล้วห้าพัน
นะเพราะฉะนั้นเวลามันอัดเนี่ยข้างในมันอัดแรงมาก
อันนี้คือการเสร็จสิ้น
อ่า
กระบวนการเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าต่อเชื้อ EM จากแม่มาเป็นรุ่นลูก
แก้วแล้วมึงแก้
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ
หนูเสร็จยัง
ถ้าเป็นไปได้นะ หากาวหาเทปภาพ
ไม่ติดไม้แล้วก็ใช้ได้
มาติดไว้ตรงนี้หน่อยทำวันที่เท่าไหร่
บอกเวลา
นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงง
งง
มันจะงง
ห้าถึงเจ็ดวัน
พอเราผ่านขั้นตอนนี้ไปอะพอเราผ่านขั้นตอนนี้ไปเราจะรู้เลยว่าทางนี้เราผลิตเมื่อไหร่เราจะไปต่อยอดเมื่อไหร่ได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่จะ
พี่แล้วถังนี้ซื้อที่ไหนซื้อซื้อที่ไหนถังนี้ซื้อไปที่หมดได้ไหมหรือยังไง
วิ่งไปซื้อถนน 346 นะ เข้าใจไหม346 คือหลังมอธรรมศาสตร์ วิ่งออกเอ่อเราวิ่งออกเอ่อวิ่งวิ่งติวานนท์ไป แล้วเสร็จแล้วก็ไปเอ่อถ้าตรงไปมันจะเป็นเอ่อปทุม เราขึ้นสะพานลอยแล้วเลี้ยวซ้าย มันจะไล่ไปเลยครับ
มองเห็นไหม
มีเยอะเลยมีเยอะเลย
เพราะว่าเป็นอะไร
ไปเลือกเอา
เป็นร้านเป็นอะไร
มันร้านขายถังเลย
ขายของเก่า
แต่ว่ามาถึงต้องล้างนะฮะ ต้องล้างให้ดีเลยนะล้างให้ดี
ใบอะไรเนี่ยพี่บอกใบอะไร
ร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาท เอ้ยสามสามร้อยยี่สิบบาท
สามร้อยยี่สิบพร้อมฝา
ฝานะ แต่ส่วนมากผมไปเจอเป็นแต่สองร้อยห้าสิบ
อะไรมันอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ
ฝาน้ำตาลเขาเรา
การน้ำการเราต้องไปซื้อนะ
อ๋อ
เพราะว่านี่เขา
ซื้อซื้อที่ของคุณเพนได้
อ๋อซื้อได้เป็นแต่ว่าตัวนี้ถัง
คราวนี้ถ้าดูราคานะฮะ เราซื้อมา 1 ลิตรใช่ไหมครับ มัน 90 บาท
อันนี้คือลิตร
แต่เราได้เนี่ยร้อยลิตรแล้ว
อืมร้อยลิตรอันนี้
นะได้มาร้อยลิตรแล้วเนี่ย9,000 แล้วนะฮะ
โอเคครับ
จาก 90 เนี่ยเป็น 9,000 แล้ว
อันอันนี้อันนี้เนาะ
ครับ อันนี้คือขยายลูกนะฮะ
ขยายลูก
นี่ขยายลูกครับ
เราซื้อแม่เข้ามา
แม่มาฮะ
แม่ซื้อที่คุณเพน
แม่มา
กากน้ำตาลที่คุณเพน
แล้วจ้า
ราคาพิเศษ
เดี๋ยวไปอุดหนุนพี่เพนเดี๋ยวไปอุดหนุนแล้วก็สอนด้วยนะ
แต่น้ำตาลถ้าใครหาซื้อถูกได้ก็ซื้อ
ค่ะซื้อพี่ก็นั่นแหละมันไม่รู้จะไปซื้อตรงไหน
ของเขาจะถูกกว่า
กิโลนึง
เพราะเขาซื้อไว้เยอะ
เกือบ
ค่ะแต่เราไปหาอุปกรณ์นี้มา
ใช่ใช่
ก็ไปเรียนกับแกนะ
เหล็กนั้นน่ะไม่ต้องเพราะว่ามันแน่นมากพอมันแน่นมาก
อ๋อ มันแน่นแล้วมันดันขึ้น
เราเปิดนะมันจะมันจะระเบิด
นี่จะให้ 200 โล
คือมันคือมันมันจะสองเกรดนะ เกรดพรีเมียมกับเกรดธรรมดา ถ้าเราทำของที่ดื่มอะต้องต้องใช้เป็นโล
ป้าครับอันนี้อีกสอง
ขยายตรงนี้นั้นไม่พอ
ล็อกขยายตัวไม่ได้เจ็ดวัน
แน่นเลยครับ
ถ้าใช้ถูพื้นอะไรก็ใช้ของผู้ใหญ่
ดันออกไป
มันจะขยายตัวเต็มที่
ถ้าถูถ้า
เวลาเปิดก็เปิด
ไม่สิ่งมีชีวิต เช่นให้ให้สัตว์
มันจะ
สิ่งมีชีวิตก็เอ็มโลดีกว่าเราดื่มเองก็เอ็มโล
มันจะดันออกก่อนดันออกก่อนอันนี้มันโผล่ขึ้นมา
เนี่ยผมซักสี่ถังนะครับ ถ้าไม่รู้ปริมาณเนี่ยผมใช้สี่ห้าถังกระบอกผมก็ใส่ประมาณแค่ดูก่อนว่าถ้ามันเข้มมากก็อาทิตย์ละสองมันก็สี่
เกี่ยว
อ๋อเนี่ยครับขยายขยาย
ดึงใหม่
ดึงใหม่
บ่อละกี่ถังนะคะ
สี่
สี่ถังนี่เนาะ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าใหญ่ขนาดไหนตัวบอลเนี่ยก็ใช้หนึ่งหนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งลูก
ขอขอเบอร์พี่ก็เลย
อ๋อดาว
พี่นึกว่าจะจะเป็นเรียนเบอร์พี่ก็ได้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไงพี่
หมู่บ้านอะไรครับ
ดาวทองดาวทอง
ธรรมดาแล้วก็ไปเรียนตอนที่เขตก็นึกว่าจะได้ก็เราไปเรียนที่นี่ก็ได้ยังไง
แปดหกเจ็ดหกเจ็ด
คุณเพนถ้ามันทำน้ำยาเด็กผสมมันต้องใช้กลิ่นมะกรูดแบบคุณเพน
อีก 15 วันมะกรูดต้องอีกสิบ
ก็ก็เนี่ย
อ๋อเจ็ดวันก็มา
หนึ่งเราทำที่ขยาย
ยังไม่ได้เพราะว่าอันนี้ยังไม่เป็น
มีน้ำ
ยังไม่เป็น
หนึ่งร้อยลิตร เติม EM ไปสองลิตร กากน้ำตาลอีกสองลิตร
ถ้าเป็นวันอาทิตย์หน้าเนี่ยได้เลยซื้อมะกรูดมาวันอาทิตย์เนี่ยมาชงเสร็จปุ๊บไปซื้อมะกรูดสี่มุมเมืองมาเลยสักสิบสี่กิโลเออสักสี่สิบกิโลก็ได้เออสักเอ่อสองถังนี้สองถังนี้ถังละสิบห้ากิโลซื้อมาสามสิบกิโลซื้อมาเลยมาล้าง เวลาล้างเราก็เอาน้ำนี่ล้าง
น้ำ EM ผสม
ล้างผสมนะห้าวันล้างเสร็จแล้วก็ผสมลงไป
ต้องผ่าไหมมันคือต้องผ่าไหมคะต้องผ่าไหมผ่าไหม
ไม่ต้องผ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้เขามาสอน
มันอีกเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขามาสอน มันมีเทคนิคอยู่ไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวอย่างเลย
แล้วมันจะปนกัน
เดี๋ยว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 มันจะ
เริ่มต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติม
ถ้าไม่มีงานเนี่ยแต่มันติดงานมีประชุมเป็นที่เลยแต่ถ้ามีว่าง
ได้ใช่ไหมหนึ่งถังน้ำร้อยลิตรเติม EM สองลิตร กากน้ำตาลสองลิตร
ก็เดี๋ยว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 วันที่สิบสองวันอาทิตย์เป็นวันที่เท่าไหร่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมสิบสองไปเอาความรู้ที่ดอนเมืองก่อน แล้วก็กลับมาสิบสามมาทำเลยก็ได้ ถ้าวันอาทิตย์ไม่ทัน เพราะว่าเพิ่งครบ
ชดเชย
ได้อายุเลย
ถ้ามันเกินก็ไม่เป็นไรนะ
ถ้ามันเกินสิบห้าวันโอเคแล้วเจ็ดวันโอเคแล้ว
เกินไปกี่วันก็ได้นะ
ใช่ครับ แต่จะเกินสามสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเนี่ยโอเคมีเวลา
ที่นี้น้องไม่อยู่นะคะที่หน้า
ผมไม่อยู่
คือคือคือถ้าส่งตัวแทนไปวันที่สิบสองเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมาอย่างไงอันนี้มันบอกว่ามันใช้ได้เป็น
เพนได้ยังนี่
นั่นแหละนั่นแหละวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเติมเยี่ยมยัง
เราเพิ่งกินนะ เดี๋ยวจะกินนะพวกจะกินก็มี
ส่วนกินต้องให้ชำนาญก่อน
แม่ไปซื้อยาคูกิน มันไม่เสี่ยงโรคไอ้ผสมเนี่ยมันแบคทีเรียเข้าไปด้วย
ต้องต้องมืออาชีพ เดี๋ยวต้องสักพักหนึ่งให้เราเก่งก่อน
เห็นหลานก็บอกว่าเนี่ยทำแบบกินก็ได้
ได้ได้
มันกินได้ มันต้องปลอดเชื้อ
ต้องต้องฝีมือต้องถึงระดับก่อน
มันต้องปลอดเชื้อ ถ้าไม่ปลอดเชื้อกินเข้าไปไม่ฮะไม่ไม่ไม่หายก็ตายแล้ว ไปกินจุลินทรีย์ที่เขาผลิตที่บริสุทธิ์เลยนู่นยาคูยาคูเนี่ยจุลินทรีย์บริสุทธิ์เออ
แต่นี่ถ้าทำไปสักพักเดี๋ยวเราเก่ง
ใช่ใช่
ได้ ได้ต้องยกระดับขึ้นมานิด
เดี๋ยวตั้งห้างหุ้นส่วน
อย่าอย่าอย่าไปแย่งไงบริษัทยาคูกันเลย
นั่นแล้วทำไมไปกันหมดแล้วทำไมมีอยู่แค่นี้ไปกันหมดแล้ว
อ้าวเขาเข้าใจแล้วเขาก็ไปกัน
มาก่อนดิ
เขาเข้าใจส่วนผสมแล้ว
ขาไม่ผิด
เราไม่ได้ใจฝา
<laughs>
เข้าใจส่วนผสมนะต้องไปซื้อ
มีเยอะเลย
หลังธรรมศาสตร์อะถนนในสายปทุมบางประหาร
คุณคุณสงบคุณคุณสงบถังซื้อที่ไหนนะ
ธรรมศาสตร์อยู่ไอ้ถนนไหน
เขาเรียกถนนสามสี่หกครับ หลังธรรมศาสตร์
ไอ้ถนนไอ้ปทุม
ไปบางไทรใช่ไหมไอ้สามสี่เจ็ดไม่ใช่เหรอ
จะไปบาง
หลังธรรมศาสตร์ตรงนั้นมันทางทางไปศูนย์เสียอาชีพไง
สามสี่หกหรือสามสี่
สามสี่หก
สาม
ไอ้สามสี่เจ็ด
สามสี่หกครับ ถ้าสามสี่เจ็ดมันจะเลยสามสี่หกไป
ไหนเราเชือก
สามสี่หกมันออกโน่นเลย
ถนนไอ้ถนนไอ้
ออกบางบัวทองโน่น
ไอ้บางประหันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดินเลยครับ ประมาณสักกิโลนึงจะจะเจอครับ
ถนน
ใครเอาเชือกฟางสีแดงไป
เห็นเลยเนี่ยมันโชว์อยู่เต็มนะ
เชือกแล้วมันอยู่ตรงซ้ายหรือขวา
เอาเชือกตะกี้เก็บไว้ไหนอะตะกี้ถือไปไหน
เมื่อกี้ถืออยู่น่ะ
ถือไป
ไปไหนอะเห็นแต่มีดนี่เดินได้อีกนะ
โอเคใสแจ๋ว
โจโจไม่ได้โจออฟโจออฟโจออฟ
ทำหมดไงท
โอ้ยบอกให้เก็บไว้จะทำ
ำไม่ต้องเก็บแล้วทำแล้วเทแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเอานุกเก็บไว้
แล้วก็เทจากน้ำตาล
บอก
โอ้เงยหน้ามา
แล้วมันไม่มีนั่นไม่มี
สวย
ทำไม่ได้
ซื้อใหม่ไม่ได้เหรอถังอะอันนี้ไม่เป็นเอาไงงั้นกากน้ำตาลทิ้งถ้าไม่ทำก็ทิ้งกากไม่มีแต่กากน้ำตาล
พอแล้ว
ไปถึงนะทิ้งกากได้เทเทไปเลย
ใส่ทำไว้แล้วใส่เลยหมักเลย
บอกเด็กอันนั้นเทคืนขวดนะ
ลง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 พอแล้วพอแล้วนี่พอไว้ก่อนนี่พอไว้ก่อน
ไม่ไม่
เทไปแล้วเอาทำ
เพราะว่าเขาจะทำ
จะคืนไหมก็คืนไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำ
ใช่คืนใส่ถังเองอันเนี้ยเท
อันนี้ไปทำทำแค่ถังเดียวทำทำไว้
ตกลงคืนนะถังเนี้ย
ไม่เอาเหรอคะลงไม่เอาใช่ไหมคะ
ไม่เอาไม่เอา
โอเคค่ะโอเค
ไม่ใช่ไม่เอาจากน้ำตาลจะใช้ได้
ผสมมะกรูดนะผสมมะกรูดเอากลิ่นมะกรูด
ไอ้เนี่ย
ปีค่ะ มันไม่ลงอะลงแล้วค่ะลงแล้วค่ะ
แต่ลอนนึงอยู่นู้นเหรอ อยู่ในบ้านท่านอยู่ในบ้านท่าน
ใครเอาออกเนี่ย
น้ำตาลทราย
ไว้ให้ดีมาคิดเนี่ยเนี่ยมาคิดว่า
แรงอัดมากเลยนะให้ระวังเวลา
มันลงจะใช้เครื่องมือแบบไหนแบบแบบไหน
ได้
ได้